สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Yulgang นะครับจุติยุทธภพเลือดใหม่ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับการเล่นกระบี่ นะครับผมสำหรับหลังเลเวล100แล้วนะครับซึ่งก็คือเปลี่ยนเซียนเลเวล100หลายๆคนก็สอบถามมาเข้ามาเยอะครับว่ากระบี่เนี่ยมันเล่นยังไง มันต้อง up skill อะไรบ้างเน้นปานอะไรนะครับผมแล้วก็ของเซียนเนี่ยนะครับจะเน้น op อะไรแบบไหน status เป็นยังไงบ้างยังไงผมก็จะอธิบายเอาไว้ให้แบบครบจบในคลิปนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการเล่นกระบี่นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะครับผมสำหรับใคร ที่มองหาร้านเติมเกมนะครับยังไงก็ฝากร้านเติมเกมจอนชาวไร่ด้วยนะครับผมบริการ 24 ชั่วโมงนะครับที่สำคัญนะครับ มีให้เลือกเติมหลากหลายเกมกันเลยทีเดียวนะครับถ้าสนใจเติมเงินเกมไหนแพ็คไหนนะครับยังไงก็กดลิงก์กันใต้ได้เลยนะจ๊ะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับแนวทางการเล่นกระบี่นะครับผมหลังปลดเลเวล100หรือปลดเซียนแล้วเนี่ยนะครับก็ อันดับแรกนะครับไปดูที่ status ก่อนเลยนะครับนี่นะครับก็จะเป็น ในส่วนของของสวมใส่ผมนะครับผม อันนี้นะครับก็จะให้ดูคร่าวๆนะครับยังไงก็ลอง stop ดูแล้วกันนะครับ ชุดเนี่ยก็จะเป็นใส่ผ้า100นะครับผมใส่ดาวเคลื่อน นะครับส่วนอาวุธเนี่ยก็ ใส่โกดนะครับ เพราะว่ากระบี่มันคีไม่ได้นะครับก็มีอยู่ไม่กี่อย่างครับนอกจากโกดหรือแค้นก็เลือกเอานะครับแต่ว่าผมมาใส่โกดแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปเป็นสายแบบตีมอนฟาร์มมอนในไวก็ใส่แค้นก็ได้นะครับล้างแค้น ชุดก็ไม่น่าจะมีอะไรมากครับก็เป็นชุด ไร้พ่ายนะครับผมแล้วก็อาวุธเนี่ยก็ทำตีบวก13อาวุธ110นะครับแล้วก็ทำแท้นะครับ ต่อไปครับอันนี้ก็คือจะเป็น status ในส่วนของตัวกระบี่ผมนะ นี่ โจมนะครับก็คือ10,000นะครับผมแล้วก็153นะครับโจมตีกังฟูเนี่ย506นะครับแล้วก็ stat อื่นๆเนี่ยก็ดูตามนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยในส่วนของ ค่าความดีก็อยู่ที่600,000นะครับอยู่ที่ขั้น6นะครับก็อนาคตก็อยากให้ไปสักถึงสัก 1.2 ล้านนะครับก็ ประมาณนั้นนะครับก็ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับไม่ต้องรีบอะไรมากมายนะครับโอเคแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกเปอร์เซ็นต์ EXP ต่างๆนะครับผมที่ใส่ไว้นะครับ แล้วก็มีเพนกวินครับแน่นอนนะครับต่อมานะครับผมเรามาดูที่ เอาตรงไหนก่อนดีอ่ะ อันนี้ครับตอนนี้เนี่ยนะครับไอ้ตรงวิถีแห่งจอมยุทธเนี่ยผมก็ได้อยู่แค่ชื่อเสียงก้องภพนะครับก็คือ เน้นกดฟรีอย่างนี้ครับเนี่ยตรงนี้ทุกวันเลยนะครับผมใช้เหรียญรูดึงเอา นะครับ10 ครั้งนะครับแล้วก็เก็บจนกว่าแต้มจะครบพอแต้มครบก็กดขึ้นไปนะครับก็ ไปแบบชิวๆนะครับไม่ต้องโดนอะไรเยอะแยะมากมายส่วนวิถีแห่งเซียนเนี่ยตอนนี้ก็อยู่แค่ขั้น2นะครับผมเพราะว่าดูแล้วมัน เพิ่มน้อยมันต้องขึ้นอีกขั้นหนึ่งอ่ะมันถึงจะได้อย่างละ10 เปอร์ ดังนั้นก็ผมก็เลยแค่ปลดเอาไว้เฉยๆนะครับแล้วก็ใช้ประมาณนี้อยู่นะครับก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับวิธีแห่งเซียนข้างบน100 ชั้นตอนนี้จริงๆก็ยังลงได้อีกนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่138นะครับจริงๆยังไปได้อีกนะเดี๋ยวค่อยลงเพิ่มนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูที่ เอาเป็นของเซียนแล้วกันนะครับบรรลุเซียนของผมตอนนี้นะครับ290เป๊ะเลยนะครับของสวมใส่นะครับก็ที่อาวุธนะครับก็จะมี ออฟนะครับตามนี้เลยนะครับส่วนใหญ่จะใช้เป็น อันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่า อาวุธเนี่ยมันแล้วแต่คนนะครับเพราะว่าอย่างเช่นถ้าเกิดว่าในเซิร์ฟเวอร์คุณอ่ะมีอาชีพไหนตึงๆอ่ะที่คุณอยากจะสู้ด้วยคุณก็ใส่อาชีพนั้นแหละนะครับ อย่างผมก็ใส่ค้าๆกันไปครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผม นักดาบบ้างธนูบ้างกระบี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าใคร ที่ถ้าสมมติว่าเราเจอแบบ ฝั่งตรงข้ามเป็นกระบี่โหดๆเงี้ยก็แนะนำว่าให้ใส่กระบี่ให้หมดเลยก็ได้แล้วก็ใส่กันกระบี่ทั้งหมดด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีก็ ใส่อะไรก็ได้ที่มันแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันเยอะมากกว่าแล้วก็ ที่สำคัญก็คือคุณได้ตีได้ใช้อ่ะ ก็ดีสุดแหละ นะครับแล้วก็มีออฟหลอดมาตะข้างล่างนะครับ2อันนะครับก็จะเป็นแผลฉีกขาดนะครับกับความเข้าใจลึกซึ้งของวิถีกระบี่นะครับอันบนเนี่ยนะครับก็จะเป็นมีโอกาส 10% นะครับที่จะทำให้เกิดบาดแผลฉีกขาดนะครับผมแล้วก็สร้าง damage 3% นะครับผม แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลง 20% ด้วยนะครับผม แล้วก็ cooldown 12 วินะครับมีผลใน PVP เท่านั้นนะครับอันนี้ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็เป็นความเข้าใจลึกซึ้งนะครับของวิถีกระบี่นะครับก็จะเป็นเมื่อโจมตีมีโอกาส 20% ที่จะ trigger นะครับผมก็คือเอาง่ายๆว่าการโจมตีจะเพิ่มขึ้น 5% นะเป็นเวลา 6 วินะครับแล้วก็ cooldown 20 วินะครับอันนี้ก็จะเป็นอาวุธนะครับต่อไปก็จะเป็นเกราะนะครับผม เกราะเนี่ยก็อย่างที่บอกครับเป็นคุณจะใส่รถอาชีพไปก็ได้แล้วแต่คุณนะครับว่าคุณเจออาชีพอะไร เยอะๆคุณก็ใส่อาชีพนั้นแหละนะครับหรืออาชีพไหนแรงๆคุณก็ใส่อาชีพนั้น ต่อไปเป็นสร้อยครับ สร้อยเนี่ยตอนแรกของกระบี่เนี่ยมันจะไม่มีคีใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องทำเพิกเฉยต่อการป้องกันนะครับก็คือเอาง่ายๆว่าของกระบี่จะเป็นแนวแบบสายเกาะนะครับเจาะเกาะนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นใส่เพิกเฉยนะครับผมต่อการป้องกันทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เกาะอ่อนนี่ก็เช่นกันครับอันนี้ก็คือเพิกเฉยนะครับผมต่อการต้านทานนะครับก็ สำหรับตัวผมแล้วผมคิดว่าเพิกเฉยต่อการต้านทานมันดีกว่านะครับเพราะว่ามันก็กันทั้งหมดอะไม่ว่าจะเป็นคีหรือไม่คีสุดท้ายแล้วก็คือตีเข้ามาเนี่ยมันก็กันทั้งหมดไงแต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกเป็นการ critical ใช่ไหมมันก็จะกันแค่ critical อย่างเดียวนะครับผมก็ประมาณนั้น ก็แล้วแต่คุณจะชอบนะครับต่อไปก็จะเป็นต่างหูครับต่างหูทั้งสองข้างเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องเป็นโจมตีกังฟูทั้งคู่นะครับผม ก็ไปลงเซียนเหมียวหาออฟข้างล่างมาใส่กันนะครับผมคุณสมบัติการหล่ออมตะนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่เข้าใจตรงนี้ก็ลองดูครับคลิปในช่องผมมาทำไว้ให้หมดแล้วนะครับ ต่อไปแหวนครับแหวนเนี่ยนะครับผมตอนนี้ยังออฟไม่ครบนะครับแล้วก็ข้างหนึ่งเนี่ยผมจะทำเป็นดูดซับ damage ส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแม่นเวทนะครับก็คือแม่น skill เอาง่ายๆก็ยังหาใส่ไม่ครบเช่นกันนะครับแหว่งอย่างละหนึ่งเหมือนกัน นะครับต่อไปครับก็จะเป็นในส่วนของปลอกแขนปลอกแขนเนี่ยใช้เป็น damage กังฟูหมดเลย นะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปรองเท้านะครับในส่วนของรองเท้าเซียนเนี่ยก็จะเป็นเพิ่ม damage monster แต่เอาจริงเท่าที่ลองใช้ดูแม่งก็น้อยมากอ่ะ เอาจริงคุณก็ไปอัพตีบอสก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับโจมตีเซียนตอนนี้เนี่ยไม่ได้กดอะไรเลยก็อยู่ที่290นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในช่วงของแกนปานทองคำนะครับแล้วก็แยกจิตครับแล้วก็ชันทานะครับผม ก็ผมก็ใส่ฝังไว้ประมาณนี้นะครับส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็น เอาไว้ ถ้าเราจะไปตีเซียนสูงๆเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนสร้อยอันนี้ไปครับเพราะว่าสร้อยอันนี้อันเดียวเนี่ยก็บวกเซียนสัก20อะไรประมาณนี้ เพราะว่ายัดออฟเซียนเอาไว้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์การขัดเกลานะครับอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับที่ต้องใช้หินอันนี้เป็นตัวขัดเกลาถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะเก็บออฟทางขวาไว้คุณก็แค่กดรักษาไว้มันก็จะย้ายจากทางขวามาเป็นทางซ้ายแค่นั้นเอง นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุด D4 แล้วกันนะครับ ก็คือตรงนี้ครับเกียรติยศนะครับก็คือตอนนี้ใส่ D4 อยู่ ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่ากว่าจะขึ้น D4 ได้ก็คือต้องมี ในส่วนของ แต้มความดีนะครับ600,000นะครับผมก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของ ยันคุ้มกายเนี่ยผมก็ใช้เป็น โจมตีนะครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นเป็นเลเวล4แล้วนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็อาวุธมังกรกับเกราะมังกรเนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่แค่ขั้น1นะครับเพราะว่าหาเม็ดอัพมันนั้นไม่ได้อะอาทิตย์หนึ่งไม่ดิต้องบอกว่าซีซั่นหนึ่งมันได้แค่3เม็ดอะ หรือมันก็ต้องกดเราจากกิจกรรมนะครับยังไงก็สำหรับใครรีบก็ลองกดดูกันก่อนเลยได้นะครับ โอเคนะครับก็ใส่ชุด D4 เรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกังฟูนะครับเรามาดูครับ กังฟูเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าก็จริงแล้วนะครับ ถ้าเอาจริงๆอะนะครับส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยอัพตี monster กันเขาจะมาลงในส่วนของเพิ่มโกดเร็วอะนะครับโกดเร็วขึ้น โกดง่ายขึ้นเนี่ยเขาจะมาลงครับที่โกดง่ายขึ้นเพราะว่าเวลาเราตีมอนเนี่ยแม่งแทบจะแบบโกดตลอดเลยอะดังนั้นน่ะไออันขวาบนนี่จริงๆไม่จำเป็นก็ได้นะครับเพราะว่ามันเพิ่ม damage กังฟูนะครับ ต่อ monster นะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายไล่ลำก็ อย่าลืมครับ อัพด้วยนะครับผมไล่ลำต่อเนื่องลมปานเนี่ยก็ถ้าใครเล่นไล่ลำก็ดีนะ ค่อนข้างจะยิงแรงอยู่เหมือนกัน ก็ประมาณนั้นครับอันนี้ก็จะเป็นสำหรับปานนะครับแล้วก็กระบี่นะครับถามว่าเขาจะยัดออฟปานอะไรกันใช่ไหมในส่วนของหินครบสลึงเนี่ย ก็ถ้าเป็น ตัวผมเนี่ยก็จะได้เป็น9กระบี่รวมเป็น1นะครับมันเรียกว่าหินครบสลึงว่าวะ ว่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะได้เป็น9กระบี่รวมเป็น1ครับ ก็ประมาณนั้น นะครับก็ที่เหลือก็แล้วแต่คนเล่นว่าจะเล่นแบบไหนนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยก็จะเล่นเป็น9กระบี่นะครับผม รวมเป็น1ผมว่ามันเฟี้ยวสุดแล้วนะครับส่วน skill นะครับ ก็ใช้แค่สีแดงนะครับผม2ขั้นพอนะครับ ใช้สีแดง2ขั้นไปก่อน แล้วก็ เอาสีฟ้าออกเพราะว่าสีฟ้ามันโจมตีเป้าน้อยกว่าเพราะว่าสีแดงเนี่ยมัน3เป้าไงนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ ก็น่าจะครบหมดแล้วนะ ลองดูที่ตรงตัวของ skill อีกรอบนึงครับอ่ะไอ้ skill นี้ครับกังฟูยุทธภพเนี่ยหลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับไอ้ skill ใบมีดสายยันเนี่ยมันมาจากไหนนะครับจริงๆมันมาจากการที่เราอะนะครับ เปิดนะครับผมในส่วนของชุด ในส่วนของชุดมังกรกับชุดเกราะมังกรกับอาวุธมังกรก็คือจะอยู่ตรงนี้ครับติดอาวุธเห็นไหม นี่ไงทางซ้ายล่างเนี่ยเห็นไหมครับเมื่อเห็นปะเมื่อใส่2ชิ้นเนี่ยเห็นปะ มันจะเปิดใช้งานใบมีดสายยันเลเวล1ได้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากใช้เลเวล2ใช่ไหมคุณก็ต้องขึ้นอาวุธมังกรขั้น2กับชุดเกราะมังกรขั้น2แต่บอกเลยว่าแม่งเดือดจัดเลยครับผม ยากมาก นะครับแม่งต้องใช้เยอะมากนะครับก็ สำหรับใครที่คุ้มก็กดไปได้เลยครับผมแต่ถ้าใครไม่คุ้มก็อย่ากดเลยนะครับเอาไว้เติมอย่างอื่นดีกว่าครับผม ก็ประมาณนี้ส่วนยันข้างในเนี่ยนะครับมันจะมีอีกนะครับ ก็ตรงนี้คุณก็เลือกเอาว่าคุณต้องการจะโจมตีอะไรแรงขึ้นหรือว่าโดนอะไรเบาลงนะ สำหรับแต่ละอาชีพนะ ก็ ประมาณนั้นนะครับ ออฟเซียนก็เรียบร้อยอ๋อ ก็จะมีสัตว์ก็จะใช้เป็นเพนกวินนะครับผมแล้วก็กำลังอัพนกฟินิกซ์มาลองดู กำลังทดลองดูแต่ยังไม่น่าจะ work อะลองจากรูปการแล้วถ้าเก็บเลเวลยังไงมันก็ต้องเป็นเพนกวินนะเพราะมันตีหลายเป้านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของสัตว์วิเศษนะครับ ถ้าสัตว์วิเศษเนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้ผมมีอยู่2ตัวนะครับผม ก็จะเป็นเลเวล5หมดแล้ว ก็คือเราตีบวกไป15แล้วเห็นไหมครับเติมพลัง นะครับ คือเลเวลตีบวกนะครับ จริงยังไปได้ต่อนะแต่ว่าผมเบรกเอาไว้ก่อนเพราะว่าหลังจากนี้ไปถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ไปกันแตกเวลาเราตีแตกมันลดลงหมดเลยเหลือ10มันก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นก็ต้อง ถ้าใครที่มีประดับแบบ ว่าอาวุธแบบ7 บวก 8อะไร พออะไรโคตรโกง ทีนี้นะครับผม ถ้าถามว่า มันยังจะต้องมีอะไรอีกไหม กังฟูคอมโบเปิดให้ดูชัดๆนะครับก็คือใช้ถ้าเกิดว่าคุณมี2อันนี้ก็ใช้2อันนี้แต่ถ้าไม่มีอันเนี้ยก็แนะนำให้ใช้2อันนี้ครับ ตามนั้นเลย นะครับ ส่วนลมปานก็ใช้อันนี้ครับเม็ดสีทองนะครับ9กระบี่รวมเป็น1ครับ ก็เรียบร้อยแล้วไม่น่าจะมีอะไร ยังตกหล่นตรงไหนอีกไหมนะ แฟชั่นครับแฟชั่นมี2 2 3นะครับผม อันนี้ก็ เป็นในส่วนของเสริมพลังเสื้อคลุมนะครับ โอเคนะครับผม แล้วก็อยากจะเตือนเอาไว้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ขึ้นมานะครับต้องการทำบรรลุเซียนเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณต้องมีเหรียญรูเยอะมากนะครับ เพราะว่าหลังๆเนี่ยมันใช้เหรียญรูเยอะมากนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครไม่พอก็เหรียญรูขาดมือนะครับก็ต้องนั่นแหละ ไปหากันเพิ่มมาอีกนะครับผม โอเคนะครับผมทีนี้นะครับผมออฟแต่ละออฟเนี่ยผมก็ให้ดูเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็ร่างทองของผมตอนนี้ก็อยู่ที่ขั้น4นะครับ2ดาว นะครับ เสริมพลังเทวะครับจะลองหน่อยสักทีไหมล่ะ ว่าแล้วไม่มีให้เสริม นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับแนวทางการเล่นกระบี่นะครับผมหลังเลเวล100บอกเลยว่า หนังชีวิตครับผม เพราะว่ามัน เอาจริงถ้าเกิดว่ามันยังทำตีแบบ7เป้าไม่ได้และการทำตี7เป้าเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ หมดในส่วนของทองเยอะอยู่เหมือนกันนะ 3,000 กว่าทองอ่ะ ก็ ต้องลองดูแล้วกันนะครับผมยังไงวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางการเล่นกระบี่ นะครับผมก็ลองเล่นดูกันนะครับแต่บอกเลยว่าเก็บเลเวลเหนื่อยมากๆครับเหนื่อยมากแล้วก็ยากมากจริงนะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม NgorCH Channel ครับบ๊ายบายครับผม จุ๊บจุ๊บ